ไปกันในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะครับ จัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามโครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งครับ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามโครงการเสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งจังหวัดปัตตานี โดยมีวิทยากรศิลปิน เด็กและเยาวชนในจังหวัดปัตตานีจำนวนกว่า ยี่สิบ คน เข้าร่วมที่ห้องประชุมโรงแรม ซี เอส ปัตตานี นางศศิเพ็ญละไม้พันธ์วัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่าสำหรับกิจกรรมเพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน เกิดความรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความสามัคคี ยึดมั่นต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดจนมีทัศนคติที่ดี และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้ได้ร่วมกันร้องเพลงรักบ้านเกิดเมืองนอน กิจกรรมดำเนินการ สาม วันนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ อบรมเชิงปฏิบัติการด้านศิลปะ การทำผ้ามัดย้อม ผ้าบาติก และศึกษาดูงานฟาร์มตัวอย่าง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ที่ตำบลปิยามุมัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีครับ